สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ ห้าเก้าแปด Channel แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ของช่างเม้ง เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี ของสอดสอดรู้สอดเห็นนะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปที่แล้วว่าจะคุยเรื่องของลุงพล พอไปคุยเรื่องของน้อง <laughs> น้องนาง ลืมของลุงพลหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เลยจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คือได้ไปฟังคุณธนันหรือเจ้าปู่อาจารย์พิรชัดนี่แหละค่ะ ที่พูดถึงเรื่อง ท่านคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือเอคดีของลุงพลเนาะที่บอกอะไรนะว่า ให้ที่ที่เขียนมาขู่อะไรคุณธนันอะไรนั่นน่ะที่ว่าไอ้ยังไงลุงพลก็จะโดน เพราะว่ากลัวผู้ใหญ่เสียหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยจะมาคุยเรื่องนี้เนาะเรื่องนี้ในส่วนตัวนะคะ ได้ยินมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มถอน ก่อนที่เขาจะเริ่มถอนตัวนะคะ ตอนตอนนั้นคือได้ยินแต่ว่าเราจะไม่เชื่อนะคะ เพราะว่า เราได้ยินมาแบบนี้แต่เราจะดูไปนะคะ ถึงวันนั้นแล้ว มันจะเป็นอย่างที่เขาบอกมาไหมนะคะ คือแอดจะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคะ แต่แอดน่ะได้ยินมา ได้ยินมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะถอนตัวจากลุงพลแล้วนะคะเอเอสิ่งสิ่งเหล่านี้แต่ว่าจะไม่เชื่อค่ะ คือจะรอดูนะคะ แล้วก็เอเอเรื่องนี้มันเกี่ยวกับคนในในวงการของเอของเขาเรียกอะไรอะหน่วยงานราชการเนาะก็เลยจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่ามันเราจะรอดูนะคะ ว่าเป็นเป็นอย่างที่เราได้ยินมาหรือเปล่านะคะ เพราะอีกไม่นานในหน่วยงานในในหน่วยงานนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ ก็รอดูนะคะว่าสิ่งที่แอดได้ยินมาก่อนที่เขาจะถอนตัวจนทุกวันนี้แหละค่ะพอคุยกันทีไรอะไรพวกนี้ก็จะมีเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องเข้ามาให้ได้ยินบ่อยๆนะคะ แต่ว่าจะไม่เชื่อนะคะ คือเราจะไม่เชื่อในในสิ่งที่เราไม่เห็นกับตา ในสิ่งที่เราไม่ได้ยินกับหูว่าเขาคุยกันอย่างนี้จริงไหมคำบอกเล่าว่าหน่วยหน่วยงานข่าววงในเอเขาพูดมาอย่างนี้อย่างนี้ คือในส่วนตัวนี้จะฟังค่ะ แต่ว่าจะยังไม่เชื่อ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นกับตาแล้วเราไม่ได้ไปนั่งอยู่ในในการที่เขาคุยกันนะเนาะก็เลยดูมาเรื่อยๆค่ะ พอดูมาสักพักก็เขาก็ถอนตัวไปจริงๆ แต่เราจะรอดูในวันที่ สิ่งที่เขาพูดถึงคน อีกคนหนึ่งนะมันจะจริงไหม เราจะรอดูตรงนั้นนะคะ ถ้าจริงแล้ว แอดจะออกมายืนยันว่าสิ่งที่แอด ฟังมามันจะจริงไหมเนาะนะคะก็จะลองดูลองดูวันนั้นนะคะ เพราะว่าพอเราได้ยินแบบนี้ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกนะว่า มันจะเป็นแบบนี้แต่พอเขาถอนถอนตัวไปเราก็ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็รอดู ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าคงอีกไม่นานนะคะคงได้ได้รู้เนาะ ก็เลยมาว่าจะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้แหละค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินมา มัน มันเป็น ไม่ยังไม่พูดถึงค่ะคือมามาเกริ่นๆให้ให้ฟังก่อนนะว่าเราก็ได้ยินมานะคะในสิ่งพวกนี้เนาะ แต่ว่า มันจะเหมือนกันไหมเดี๋ยวรอดูวันนั้นนะคะ วันที่ในหน่วยงานเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าเคยเคยเคยเห็นไหมคะ ครั้งก่อนที่เขาจะมารับงานนะคะ มันจะมีท่านท่านคนหนึ่งเขาจะออกมาเตือนว่าแน่ใจแล้วเหรือว่าจะไปรับงานนี้อะไรอย่างนั้นนะคะทุกคน ทุกคนลองไปย้อนดูข่าวช่องใหญ่ๆนะคะที่เขาเอามาออกเนาะ ตอนนั้นนะคะแล้ว เออ คนนี้เขาก็จะเข้ามา เขียน เอลงในในในเฟซเขานะคะว่าถ้าเขาไม่มั่นใจเขาจะไม่รับคดีเขาเอาหัวเป็นประกันอะไรพวกนี้นะว่าเขาจะไม่ทำให้เสียชื่ออะไรพวกนี้นะคะไม่ทำให้ผิดหวังอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็เข้ามารับงานลุงพล แล้วก็บอกว่ามั่นใจว่าลุงพลไม่ได้ทำเขาถึงรับงานใช่ไหมคะตอนนั้นให้ทุกคนไปย้อนดูนะคะว่า เขาจะมีการตอบโต้กับอีกคนหนึ่ง ที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเนาะให้ทุกคนไปไปดูนะคะว่าเขาตอบโต้กันอะไรในนั้นนะคะเพราะว่าในเฟซของเขาก็จะมีการลง ลงแล้วก็ตอบโต้กันนะคะแล้วก็มันเป็นข่าวออกมาอย่างใหญ่อย่างใหญ่เลยนะคะตอนนั้นเนาะ แต่ว่าแอดก็จะรอดูในวันวันที่ การเปลี่ยนแปลงอันนี้จะเกิดขึ้นจริง เดี๋ยว จะลองมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าเราได้ยินมาแบบนี้เนาะ วันนี้จะมีเสียงอะไรดังรบกวนหน่อยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นตลาดนัดใหญ่ที่หน้าบ้านนี่แหละค่ะที่สวนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปมาให้ดูเนาะว่าตลาดนัดตลาดนัดฝรั่งเศสจะเป็นยังไงนะคะเพราะพรุ่งนี้เขามีตลาดนัดใหญ่มากค่ะที่ที่หมู่บ้านนี่แหละค่ะตรงข้ามที่แอดพาไปนั่งดูว่าสวนสาธารณะนั่นแหละค่ะ เขาก็จะมีการจัดงานพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ นั่นแหละค่ะแอดก็เลยมาเล่าว่า สิ่งพวกนี้คือเราได้ยินมาได้ยินมาก่อนที่เขาจะถอนตัวแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็จะ ไม่ไปพูดถึงเนาะเรามารอดูกันนะคะ เพราะเขาออกไปแล้วก็จริงนะคะแต่ในส่วนตัวเขาจะพูดเสมอไม่ว่าจะไปในทีวีช่องอะไรที่สัมภาษณ์เขาเขาจะบอกว่าเขาเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำหากใครทำคดีของลุงพลแล้วแพ้เนี่ยเขาบอกใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม เพราะว่า เขามั่นใจว่าลุงพลไม่ได้เป็นคนทำยังไงก็ หลุดเขาพูดอย่างนี้เนาะ แต่ถ้ามันผิดพลาดในการที่ มันมีพวก อันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็เดี๋ยวเราคอยดูกันในในวันข้างหน้าเชื่อว่าศาลยุติธรรมมีจริงนะคะ ต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนทั่วไปนะคะในส่วนตัวจะเชื่ออย่างนั้นนะคะหากเราไม่ได้ทำ ทำไมเราจะต้องไป ติดคุกติดตารางใช่ไหม หลักฐานอะไรพวกนี้ ก็รอดูนะคะเราจะไม่ไปละเมิดละเมิดศาลนะคะคือศาลตัดสินมายังไงเราก็ ฟังไปตามนั้นนะคะแต่ในส่วนตัวของพวกเราก็คือพวกเรามั่นใจว่าตั้งแต่ดูข่าวมาพวกเรามั่นใจอยู่แล้วว่าลุงพลไม่ได้ทำเนาะป้าแตนไม่ได้ทำนะก็จะคอยดูในวันที่ ศาลตัดสินมาแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ให้ทุกคนติดตามให้กำลังใจลุงพลนะคะ แล้วก็หากใครที่อยากช่วยเหลือลุงพลก็นั่นแหละค่ะอย่าลืมสนับสนุน เอผลิตภัณฑ์ทุกตัวของลุงพลที่เขามีนะคะ หรือว่าจะเป็นของคุณรัชนีนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ชอบคุณรัชนีนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนสายบุญนะคะเป็นสายบุญตัวตัวยงเลยค่ะ คือ จิตใจเขาดีงามกันหมดนะคะคือเป็นคนสายบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะสายบุญโดยตรงนะคะ ก็ฝากสนับสนุนก็สนับสนุนเขาเลยกันไม่ต้องอันนี้คิดอะไรเยอะนะคะคือเรา เรามีเท่าไหร่ เรามีไม่เยอะ สั่งชาหรือกาแฟไป กล่องหนึ่งก็คือน้ำใจของเราไปช่วยเหลือเขาแล้วเนาะ คือให้เขาผ่านเรื่องร้ายๆพวกนี้ไปให้ได้นะคะอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยวันหนึ่งวันข้างหน้าถ้าเขาร่ำรวยขึ้นมาแสดงความยินดีกับเขาค่ะแสดงความยินดีว่า ในความเจริญรุ่งเรืองของเขาน่ะเรามีส่วนหนึ่งที่ช่วยพยุงเขาขึ้นมาให้คิดอย่างนั้นนะคะทุกคนเพราะวาสนาของคนเราบารมีของคนเราเกิดมามันไม่เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะ ยากจนมาก่อน แต่พอวันข้างหน้าเขาร่ำรวยขึ้นมานั่นก็คือวาสนาบารมีของเขานะคะทุกคนต่อให้เรา ชีวิตของเรา เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นั่นก็คือบุญบารมีวาสนาของเขาได้ของเรานะคะ ของเราได้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่าไปคิดเยอะล่วงหน้าว่า เราต้องรวยเราต้องมีมากกว่าเขาเราต้องได้มากกว่าเขาอย่าไปคิดค่ะเพราะว่าบุญบารมีของแต่ละคนเกิดมาไม่เท่ากันนะคะก็เหมือนที่แอดบอกละค่ะ บุญบารมีวาสนานะสามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สวรรค์สิบเปอร์เซ็นต์พ่อแม่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราต้องเป็นคนสร้างขึ้นมา เราอยากได้ยังไงเราก็สร้างอย่างนั้นนะคะ แต่บุญบารมีที่เราจะร่ำรวยไปหน้าก็คืออนาคตไม่มีใครอย่างรู้ได้หรอกค่ะว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงเนาะ ก็เลยอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นมันเป็นอย่างนี้นะคะก็ลองไปย้อนดูตามตามที่แอดพูดนะคะว่าก่อนที่เขาจะเข้ามารับงานเขามีการโต้ตอบกับใครบ้าง และก็ ก่อนก่อนก่อนเขาถอนตัวมันเป็นยังไงนะคะให้ทุกคนลองไปไปย้อนดูนะคะแต่เขายังมีน้ำใจเอ่ยปากตลอดเวลาว่าลุงพลไม่ได้เป็นคนทำลุงพลไม่ผิด หลุดคดี อาจหลุดคดีอะไรพวกนี้ก็ลองติดตามเนาะเพราะว่า เราจะไปฟังคนอื่นก็ไม่ได้นะคะว่า ยิ่งมาบอกว่าเอมีคนบางคนที่พูดบอกว่าที่ทนายถอนตัวเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าลุงพลยังไงก็ ถูกตัดสินว่าผิดอะไรอย่างนี้นะคะอย่าไปเชื่อเสียงพวกนั้นนะคะ เพราะพวกนั้นเขาก็ไม่ได้รู้จริงทำไมเราไม่เชื่อทนายหลายๆคนที่เขาพูดอยู่แล้วเนาะ ขอให้เรามั่นใจแล้วกันว่าถ้าลุงพลไม่ได้ทำจะไปติดคุกติดตารางได้ไงเนาะให้เราทุกคนช่วยลุ้นช่วย ช่วยอันนี้กันละกันเนาะอันนี้คลิปนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเราได้ยินมานานแล้วแต่ว่าจะคอยดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้ยินมา มันจะเป็นดังที่เขาพูดที่ได้ยินมาไหมคะเพราะมันมีหลายหน่วยงานที่อันนี้เนาะก็เลยอยากจะ มาพูดแค่นี้เดี๋ยวถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆเป็นอย่างที่เราได้ยินมาไหมเพราะว่า สิ่งที่เราได้ยินมานี้ก็คือคนในวงการธุรกิจนะคะเขาจะคุยกันนะคะคือเราได้ยินมาแบบนี้นะคะ คนวงการที่พวกเขามีมีมีชื่อเสียงนะคะ มีอะไรคือเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยนะคะเขาคุยกันนะ เราก็ไปได้ยินเข้ามาเขาคุยกันอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเราจะไม่เชื่อค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาคุยกัน และก็เราไม่ได้เห็นกับตาว่าเขา มีการคุยกันอย่างนี้เกิดขึ้นจริงไหมเราจะรอดูในวันที่นั้นวันนั้นมาถึงนะคะว่าสิ่งที่เราได้ยินมา มันจะเป็นความจริงไหมก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคลิปนี้ก็ยาวแล้วก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะยังติดตามนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆช่องนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้โดยโดยเฉพาะช่างแม่งนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงนะคะขอบคุณจริงๆนะคะที่แชร์คลิปให้เนาะ ถ้าวันไหนเออขออนุญาตนะคะวันไหนที่เราอยากจะแชร์ไปให้พี่สาวดูก็ขออนุญาตแชร์นะคะก็ฝากไว้เท่านี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ